โอ้โหอันนี้ดีเดี๋ยวต้องไปรณรงค์เลย
ครับ
ต้องหาทางกลุ่มใหญ่เอาไปสาบานกันให้หมดศาลหลักเมืองทุกจังหวัดเลยเนี่ยเอามาสาบานกันเลยว่าจะไม่ไม่มึงมึงซื้อเสียงกูไม่ว่าแต่กูไม่เลือกมึงเออ
ครับ ครับแล้วที่ผมบอกไงพรรคไหนนะถ้ามันยังประชานิยมแจกเงินอยู่คุณต้องไม่เลือกมันแล้ว
เออ
เพราะที่ผมอธิบายไงว่าหนี้มันเยอะขนาดนี้เนี่ย
เออ
แล้วคุณยังเอาเงินที่กู้อ่ะซึ่งมีน้อยแล้วมาแจกอีกเนี่ย
เออ
นะคุณต้องเลือกพรรคที่ทำที่มันหาเงินเข้าประเทศ
เออ
แล้วคุณฟังโครงการมันนะคุณฟังเนี่ยผมเชื่อว่าคุณรู้เลยว่ามันเป็นไปได้หรือไม่ได้
อืม โอ้โหนี่มันมั่วมากนะยิ่งจนอยู่แล้วดิมอเตอร์ จี พี ปีที่แล้วห้าร้อยล้านในปีนี้แม่งปาเข้าไปห้าพันเลยโอ้โหตายห่าเลย
ครับ ครับ นี่นะครับมันถึงถึงบอกว่า
เออ
เลือกตั้งปีหกเก้าเนี่ย
เออ
สำคัญมาก
อืม
มันเป็นจุดเปลี่ยนประเทศไทยจริงๆจะเปลี่ยนไปทางดีหรือทางร้าย
อืม อืม นี่ดิครับ ถามท่านรังสีหน่อยว่า น้ำท่วมปีนี้มันผิดปกตินะเพราะมันท่วมมาถึงกระทั่ง
ครับ
มันนี่นี่นี่มัน เข้าพฤศจิกาแล้วนะเนี่ยมันก็ยังท่วมอยู่เลยไอ้เวรแล้วซึ่งแต่ก่อนไม่เคยมีอย่างนี้นะ
คือแบบนี้พี่บานตั้งแต่เราน้ำท่วมใหญ่ปีห้าสี่
เออ เออยิ่งลักษณ์ปีนั้นนะเออ
นะครับ ครับวิธีการเนี่ยตอนนี้เรายอมคือเรามาพักน้ำไว้ที่อยุธยา
อืม
บางบานเนี่ย
โอ้โห
อยุธยาเนี่ย มันจะลดน้ำจะลดในกุมภา
เออ
สาเหตุเพราะว่าเขาไม่ยอมปล่อยน้ำเข้ากรุงเทพแต่จริงๆแล้วอันนั้นเป็นการแก้ปัญหาที่
ปลายเหตุ
เอ่อเอาว่า ขายผ้าหน้ารอบ
เออเออขายผ้านะ
เพราะจริงๆแล้วนะ เรารู้อยู่แล้วว่าประเทศไทยเราเนี่ย จะมีมรสุมเนี่ยประมาณ สองลูกแน่ๆ
อืม
นะครับไอ้พายุเนี่ย
อ่า
สองเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเขื่อนเนี่ยสามารถกักน้ำได้เท่าไหร่
อ่าแน่นอน
สามเนี่ยน้ำที่มันไหลลงมาจากเชียงรายเชียงใหม่ มันไหลผ่านแม่น้ำสี่เส้น
อืม
ที่เราเรียนมาปิงมังยมนาถมันรวมที่ปากน้ำโพ
อ่า อ่า อ่า
เพราะนั้นการที่น้ำมันท่วมคือน้ำล้นตลิ่ง
อ่า
เพราะนั้นในเมื่อเรารู้ว่าเขื่อนเนี่ยสามารถเก็บน้ำได้เท่าไหร่เรารู้ปริมาณน้ำทั้งปีว่าประมาณเท่าไหร่
อืม
วิธีการง่ายๆนะไม่ต้องไปทำฝัดวงฝัดเวฮะ
เออ
เราขุดแก้มลิงเนี่ย
เออ
ดักไว้เลยตั้งแต่ต้นทาง
เออ
เพราะเราเรารู้ใช่ไหมว่าน้ำเนี่ย ทุกปีเนี่ย
เออ
เขื่อนเก็บได้สมมติเขื่อนเก็บได้สองหมื่นลูกบาศก์เมตร
เออ
สองหมื่นล้านลูกบาศก์เมตรแต่ปริมาณเนี่ย
เออ
มันออกมาประมาณ สี่หมื่นล้านลูกบาศก์เมตร
ชิปหายสองเท่าเลยเออ
อ่ะสมมุตินะ
เออ
เราก็ทำแก้มลิงเนี่ยเราก็ดัก
เออเป็นบ่อเก็บน้ำเลยเออ
เราก็เราก็ขุดแล้วเราคำนวณกว้างยาวสูงเรารู้ปริมาตร
เออใช่
นะพอฝนมันเริ่มตกเราก็ใช้วิธีการคือมันมีทั้ง วางท่อมีทั้งเครื่องสูบน้ำแล้วก็เดินน้ำเข้าไป
เออ เออเดินไปทีละอันทีละอันเออ
นะและการขุดนี่มันไม่ยากพี่บานเพราะอะไรดินเนี่ยเราขุดเนี่ยเราไม่ต้องไปทิ้งที่ไหน แล้วก็ปรับภูมิประเทศตรงนั้นครับ
ขอบบ่อ เออขอบบ่อเลยเออ
แล้วก็เป็นอะไรฮะหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยว
เออเลี้ยงปลาได้
สองเป็นสถานที่เพาะพันธุ์
เออ
แล้วในยามหน้าแล้งเราก็เดนน้ำจากพวกนี้
ครับเออชาวนาปลูกข้าวได้อีกเออ
ลงมา ถูกครับมันก็เลยพอเราเราสามารถเก็บกักน้ำได้แบบนี้นะตามรายจังหวัดเลยนะพี่บาน
อืม เออเออ
เพราะมันจะมีประตูน้ำปิดนะฮะมีเครื่องสูบน้ำสูบออก
เออใช่ใช่ ใช่ใช่
มันจะทำให้เราสามารถบริหารน้ำในเขื่อนได้ด้วย
เออแล้วเดี๋ยวนี้เครื่องสูบน้ำไอ้โซล่าเฮ้ยได้ผลดีนะ
ครับ
ไอ้ตัวใหญ่เจ็ดแปดหมื่นเอาหูมันสูบระเบิดเลย
เอาก็เนี่ยครับมัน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 ทำได้หมดเทคโนโลยีแต่อันนี้
เออ เออ
เราต้องมาทำเงี้ยเพราะไอ้แก้มลิงเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นต้องติดแม่น้ำแต่ถ้าติดตลิ่งได้ดีเพราะพอเริ่มน้ำมันเริ่มเต็มเราก็เดนน้ำออกมาแก้มลิง
เออ ใช่ ห่างก็ได้เอาท่อไปอะไรไปแบบท่านพลเอกรังษีว่าเนี่ยมันไปได้
ถูกครับ ก็ฝังใต้ดินไป
เออ
ไอ้ไอ้น้ำที่จากแม่น้ำเนี่ยมันควรจะระดับน้ำไอ้ท่อเนี่ยมันต้องสูง
เออ
แต่ระดับที่มันมันไปแก้มลิงส่วนน้ำแก้มลิงจะลงแม่น้ำก็ต้องสูงกว่าแม่น้ำมันทำได้อยู่แล้ว
เออ โอ้อันนี้ดีนะสมมุติว่าไปที่มามาเป็นที่ของพลเอกรังษีเนี่ยไอ้ขอทำเป็นในที่กับเก็บน้ำหน่อยปลูกข้าวได้กำไรเปล่าวะเอาไม่ได้กำไรดีกว่าเอากูให้เงินมึงเลยเนี่ยเก็บน้ำเอาไม่ดีกว่าเหรอ
แล้วการที่ พี่บันสามารถกักเก็บน้ำได้แบบนี้นะ
เออ
ทำให้ชาวนาทำนาปลังได้
ได้เลยแต่ปีสามครั้งสองครั้งได้เลยเออ
นี่นะครับเพราะก็ก็ก็ผมบอกว่ามันไม่ต้องทำอะไรทำแก้มลิงเนี่ยตาม
เออ
พระราชดำริของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ยถูกไหมครับ
แล้วก็ขอโทษนะคุณเป็นเจ้าของที่ใช่ไหมเราแจกเงินให้ด้วยแล้วคุณก็เลี้ยงปลาเอาปลาไปขายได้อีกเออ
ครับ รัฐบาลจะซื้อคืนอะไรก็ได้
เออ
เพราะว่าอันนี้มีเหตุผลเพราะอะไรฮะ
อืม
ชาวบ้านเขาต้องเห็นด้วยเพราะว่าน้ำมันท่วมทุกปี
ใช่
แต่ถ้าพี่มีแก้มลิงดักมาตั้งแต่เชียงรายเชียงใหม่ลำพูนลำปางมาผมเชื่อว่าก่อนถึงนครสวรรค์เนี่ยมันดักได้หมดแล้ว
หมดละใช่ก็ฟังคุณป้าคนหนึ่งท่านพูดแบบชาวบ้านเลยแต่กินใจมากเลยมันเรียนจบปริญญาตรีมาภาษาหาอะไรวะเนี่ย
ครับ
แม่งทำน้ำท่วมเยอะแยะมึงปล่อยกันไม่รู้เรื่องเลยน้ำก็ไม่ได้เยอะลุงมึงปล่อยมาแล้วยังบอกมึงปล่อยเก่งอีกโอ้โห
ครับ
มันมันช้ำใจนะ ตอบมากันเลยนะ
เพราะมันพี่ผมบอกพี่บานมันจะคำนวณได้หมดเลยว่าปริมาณน้ำทั้งปีเท่าไหร่เขื่อนกักเก็บได้เท่าไหร่เอาควรจะสร้างแก้มลิงกี่กี่แก้ม
เออ เออ อืม อืม เออ ที่ไม่ต้องซื้อด้วยเช่าเขาก็ได้
ไม่ผมเชื่อว่าที่รับสุดเยอะแยะพี่บาน
เออเออที่ราชพัสดุเยอะนะเพราะเราไม่ต้องเอาติดแม่น้ำเนี่ย
ถูกครับไม่จำเป็นนะครับห่างสักกิโลยังได้เลย
เดินท่อเลยใช่ โอ้ยสบายสบายเลยท่อไปเลยนะ
ครับ
โอ้โห นี่มันวิธีแก้นะเนี่ยแล้วประเด็นมันเกิดขึ้นหลายปีนะ
ครับ
ว่ามาตั้งแต่สมัยพี่ป้อมดูแลเรื่องน้ำยันกระทั่งปีนี้แม่งก็ท่วมทุกปีไอ้ห่า
ครับ ก็ก็นี่ครับผมบอกว่า คือผมเนี่ย ศึกษามาพอสมควรเรื่องนี้ว่าเอ้ยมันจะทำไง
เออ อืม
ก็ที่น้ำมันท่วมเพราะปริมาณน้ำมันเกิน
อืม
เพราะนั้นเรา เราทำแก้มลิงเนี่ยดักไว้
อืมอืม
แล้วยังไงการขุดลอกคูคลองพี่บัน
อืม
มันต้องบังคับเลยฮะขุดลอกคูคลองหน้าแล้ง
อืม
ไม่ใช่ไปขุดลอกคูคลองหน้าน้ำ ไม่ใช่ขุดอะไรอ่ะ ใช่เพราะแม่น้ำยมอ่ะพี่พี่บันก็รู้เวลา
ใช่ เออ
เวลาหน้าร้อนเนี่ยเดินได้นะ
เดินข้ามได้เลย
ไอ้ตรงเนี้ยมันควรจะขุด
เออ
ก็คือขุดแม่น้ำด้วยแล้วก็ทำแก้มลิงด้วย
เออ เออไปทีเดียวเลยนะ
ใช่ครับ
แล้วก็จ้างชาวบ้านเขาก็ได้ไม่จ้างชาวบ้านก็ไปจ้างอปสก็ได้เออ
ก็ก็ระดมแบ็คโฮในจังหวัดนี่แหละพี่บานมันจะได้มีเงินหมุนสะพัด
เออ อืม
เพราะในจังหวัดผมเชื่อมันก็มีแบ็คโฮเป็นร้อยๆคัน
อืม
ถ้าไม่พอก็เอาของกองทัพไปเสริมหรือของจังหวัดอื่นไปเสริม
เออ อ่า
แล้วผมบอกไงมันง่ายๆฮะ
อืม
ดินเนี่ยไม่ต้องไปขนไว้ที่ไหนก็กองไว้ขอบบ่อแล้วก็ปรับภูมิประเทศ
อ่า
อาจจะเป็นเนินภูเขาอะไรทำให้มันสวย
เออ
ให้เป็นสถานที่ออกกำลังกายได้ด้วยเพาะพันธุ์สัตว์น้ำได้ด้วย
เออ เออ ใช้ทหารช่างยังได้เลยทหารช่างเก่งจะตายเครื่องมือก็เยอะแยะเออ
ครับ มันทำได้อยู่แล้วครับ
นะ มาทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งเพาะพันธุ์ปลาเก็บน้ำชาวนาได้ทำนาปรังโอ้โห
ครับ
มันสุดยอด
อย่างเอาง่ายๆพี่บานอย่างบางระกำเนี่ย
โอ้โห
มันท่วมซ้ำซากเนี่ย
ต้องเปลี่ยนชื่อต้องเปลี่ยนชื่อ
ก็ทำเป็นแก้มลิงถาวรไปเลย
เออ
เพราะคนก็อยู่ไม่ได้อยู่แล้ว
เออก็อยู่ไม่ได้จ่ายเงินไปเลยนะเออ
ครับถูกฮะ
แล้วก็
แล้วไม่ได้ลงทุนเยอะหรอกพี่เชื่อผมเหรอ
เออ เปลี่ยนชื่อเถอะบางระกำที่สงสารมันจริงๆโอ้โห
ครับถูกครับ ก็ที่เขาบอกไงตรงไหนที่นี่ไอ้น้ำมันท่วมซ้ำซากไอ้ตรงนั้นเป็นแก้มลิงไป
เออ เออเออนี่ดีนะไม่ต้องไปเสียเวลาศึกษาไม่ต้องจ้างที่ปรึกษาไม่ต้องอะไรเลยนะ
ครับ ครับ
โอ้โหใช้ได้เว้ยใช้ได้นี่น้ำก็ยังได้ได้หลายเรื่องเลยเออรถก็เราก็ทำเองได้โอ้โหอันนี้ใช้ใช้ได้เลยใช้ได้เลยทำได้หลายอย่างเลยนะ
ครับ
แล้วก็ ไม่ให้เขมรมันห้าวทำยังไงเอาเอาไม่ที่ไม่ต้องเอาปืนไปยิงมันนะทำยังไงมันเลิกห้าวหน่อยเราจากปิดด่านนะ
คือมันอยู่ที่เราอะพี่ว่าการตอบโต้ที่เป็นสัดส่วน
อืม
คือหมายถึงว่าสมัยก่อนนี้นะพี่ที่ผมรับผิดชอบอยู่นะฮะ
อืม อืม
ทัพภาคหนึ่งเนี่ย
อืม
มันยิงเรามา ก็มันยิงปืนใหญ่เรามาแบบนี้ เราสวนกลับไปสามสี่เท่าของมัน
อืม
ทุกครั้ง
อ่า
แต่เพียงแต่ว่ามันไม่เป็นข่าว
อ่า
แล้วมันเจอทีไรมันก็เงียบ
อืม
แล้ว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 ที่ผมบอกอ่ะ การสร้างสมดุลทางยุทธศาสตร์เนี่ยจะเป็นภาระใหญ่ของนายกคนต่อไป เพราะผมเชื่อว่าความขัดแย้งภูมิศาสตร์โลกเนี่ยมันถึงจุดระเบิดแล้ว
เออ
ปีหน้าเนี่ย
เดี๋ยวก็ดูดิครับเหตุการณ์ไม่น่าเกิดขึ้นเลยจีนสั่งนักท่องเที่ยวจีนห้ามไปญี่ปุ่นแล้ว
ครับ
แม่งคือตั๋วเครื่องบินกันที่บายหมดเลยเนี่ย
ครับ
ญี่ปุ่นก็ไม่สนใจนะ
ไม่เพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยมันดันไปพูดแบบนี้พี่บานมันบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่จีนยึดไต้หวันญี่ปุ่นต้องลงมาช่วย
เออ เออ เออ
นี่ไง
ญี่ปุ่นแม่งพูด
แต่จริงๆอ่ะเขาจับคู่ไว้หมดแล้วพี่บานเกาหลีเหนือน่ะรับผิดชอบเกาหลีใต้กับญี่ปุ่น
อ๋อ อ่า
ส่วนจีนเนี่ยถ้าเกิดสงครามจริงๆเนี่ยเขายึดไต้หวันแล้วเขาโจมตีฟิลิปปินส์
อ๋อ แบ่งกันแล้ว
ครับเขาแบ่งแล้วพี่
เออ
เพราะว่าวันนี้ยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกเนี่ยจีนเนี่ยที่ต้องติดขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกบนเรือแล้วนะครับ
เออติดบนเรือแล้วใช่
เพราะเขาเตรียมสู้กับกองเรือที่ห้ากับที่เจ็ดพี่บาน
เออเรือทุกเครื่องบินมันทันสมัยแล้วเนี่ยโอ้โหจะมีปรมาณูสองเตาเลยอ่ะ
ครับ ก็ที่ผมบอกเขาเขาเตรียมจรวดไว้นะพี่บานตอนนี้ที่ผมรู้มาสามแสนลูก
เออ เออ เออ
แต่พอจีนนะเขาติด
อืม
fix เลยที่ชายไอไอ ฝั่งทะเลที่ติดกับมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยทะเลจีนใต้นะแสนลูกแล้วเป็น
อืม อืม อืม
mobile อีกสองแสนลูกนะ
อืม โอ้โหมันเตรียมเต็มที่เลยนะ